สวัสดีค่ะ และแล้วนะคะเราก็มาถึงคลิปสุดท้ายนะคะ ของเรื่องความน่าจะเป็นค่ะ ก่อนอื่นครูขอทบทวนก่อนนะคะ ความน่าจะเป็นนะคะก็คือ พี อี นะคะ หาได้จาก เอ็น อี ส่วน เอ็น เอส นะคะ ซึ่ง เอ็น อี ก็คือจำนวนเหตุการณ์ที่เราสนใจ แล้วก็ เอ็น เอส ก็คือจำนวนผลลัพธ์ทั้งหมดที่เกิดจากการทดลองสุ่มค่ะ แต่อีกนิดนึงนะคะที่ครูอยากจะเพิ่มเติมก็คือนักเรียนอาจจะสังเกตเห็นในการทำแบบฝึกหัดที่ผ่านมาค่ะว่าคำตอบของมันเนี่ยจะมีค่าตั้งแต่ ศูนย์ถึงหนึ่ง นะคะ ลองพลิกไปดูก็ได้ค่ะว่าความน่าจะเป็นของเราเนี่ยคำตอบจะไม่เกินหนึ่งค่ะนะคะ แต่ว่าก็จะไม่ติดลบนะคะ ซึ่งคำตอบมันจะมีความหมายนะคะนักเรียน ความหมายก็คือถ้าเมื่อไหร่ความน่าจะเป็นเท่ากับศูนย์นะคะ แสดงว่าเหตุการณ์นั้นน่ะไม่มีโอกาสเกิดขึ้นเลยนะคะ แต่ถ้าหากความน่าจะเป็นเท่ากับหนึ่งค่ะ แสดงว่าเหตุการณ์นั้นนะคะเกิดขึ้นแน่นอนนะคะ แต่โดยส่วนใหญ่เรามักจะพบว่าความน่าจะเป็นของเราอยู่ระหว่างศูนย์กับหนึ่งถูกไหมนะคะ ก็แสดงว่าเหตุการณ์นั้นนะคะอาจมีโอกาสเกิดขึ้น แต่จะเกิดขึ้นมากหรือน้อยเนี่ยขึ้นอยู่กับตัวเลขนะคะ ก็คือถ้ามันยิ่งเข้าใกล้หนึ่งอะค่ะ นะคะ ถ้าเข้าใกล้หนึ่งมากๆเนี่ยโอกาสที่จะเกิดขึ้นมันก็จะมีมากนั่นเองนะคะค่ะสำหรับตัวอย่างแรกนะคะ ตัวอย่างแรกบอกว่ามีขนมอยู่ห้าชิ้นค่ะ อยู่ในบรรจุภัณฑ์ที่มีลักษณะเดียวกันนะคะ ฮานะค่ะจะทำการสุ่มขนมนะคะ หยิบขนมขึ้นมาสองชิ้นพร้อมกันค่ะนะคะ จากชามใบหนึ่งนะคะ โดยในชามใบนั้นมีขนมอยู่ห้าชิ้นประกอบด้วยอะไรบ้างนะคะ ประกอบด้วยลูกอมรสมะขามและสตรอเบอรี่ค่ะนะคะ อย่างละหนึ่งชิ้นก็กลายเป็นสองชิ้นถูกไหมอ่ะประกอบด้วยเยลลี่กลิ่นองุ่นกลิ่นกีวีและกลิ่นลิ้นจี่อย่างละหนึ่งชิ้น ก็เพิ่มมาอีกสามชิ้นกลายเป็นห้าชิ้นนะคะ เขาก็เลยอยากรู้ความน่าจะเป็นค่ะ ความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ที่ฮานะหยิบขนมสองชิ้นได้ต่างประเภทกันค่ะ อ่ะจำ step ได้ไหมความน่าจะเป็นเราต้องทำหมดทั้งหมดกี่ step คะนักเรียนสาม step ถูกไหมคะ step แรกคือต้องหาการทดลองสุ่มก่อนว่าเรามีอ่าผลลัพธ์ที่เกิดจากการทดลองสุ่มทั้งหมด เท่าไหร่นะคะอ่ะพร้อมแล้วเดี๋ยวเราจะเริ่มหา S กันเลยค่ะ แต่ก่อนที่เราจะหา S นะคะ คุณเรียนเห็นตรงที่ครูวงพร้อมกันไหม ถ้าเมื่อไหร่โจทย์เนี่ยบอกว่าเป็นการหยิบขึ้นมาสองชิ้นพร้อมกันหรือสามชิ้นพร้อมกัน แสดงว่าเขาไม่สนใจลำดับที่ค่ะ อ่ะไม่สนใจลำดับที่นะคะอ่ะทีนี้มีขนมอะไรบ้างห้าชิ้นนะคะในจานนะคะมีอะไรบ้างมีลูกอมรสมะขาม นะคะอ่ะครูก็อาจจะเขียนมะขามค่ะ แทนด้วยมอม้านะอันนี้มะขามค่ะสตรอเบอรี่ค่ะขอแทนด้วยสอเสือค่ะ อันนี้สตรอเบอรี่นะคะอ่ะต่อไปค่ะเยลลี่นะคะเยลลี่กลิ่นองุ่นอ่ะเยลลี่กลิ่นองุ่นขอแทนเป็น A ละกัน อ่ะห้าชิ้นเป็น A ค่ะ ต่อไปกลิ่นกีวีค่ะแทนเป็น B ค่ะ กลิ่นลิ้นจี่ค่ะแทนเป็น C ค่ะอันนี้คือขนมห้าชิ้นที่อยู่ในชามนะคะอ่ะถามว่าทำไมครูต้องแทนอักษรย่อเพราะว่าชื่อมันยาวมากเราเขียนไม่ไหวเราก็แทนเป็นตัวอักษรอะไรก็ได้นะคะแล้วถามว่าทำไมเราไม่แทนให้เป็นภาษาไทยเหมือนกันนะคะจริงๆแทนภาษาไทยเหมือนกันได้ไม่ผิดค่ะนักเรียนอันนี้ครูทำให้แตกต่างเพราะว่าอันนึงเป็นลูกอมนะคะอันนึงเป็นเยลลี่นะคะก็เลยแทนให้ต่างกันแต่จริงๆแล้วนักเรียนสามารถแทนเป็น A B C D E ได้เหมือนกันหมดเลยได้นะคะทีนี้คำว่าพร้อมกันก็คือนักเรียนนึกสภาพว่านักเรียนหยิบขนมพร้อมกันขึ้นมาสองชิ้นพอหยิบพร้อมกันขึ้นมาสองชิ้นน่ะนักเรียนสามารถบอกครูได้ไหมว่าชิ้นไหนคือชิ้นแรกหรือชิ้นที่สองซึ่งมันบอกไม่ได้ถูกไหมคะถ้ามันบอกไม่ได้ก็แสดงว่าเราไม่ได้ลำดับความสำคัญเลยว่าชิ้นไหนต้องเป็นชิ้นที่หนึ่งหรือชิ้นไหนต้องเป็นชิ้นที่สองนะคะเพราะฉะนั้นเวลาเราทำค่ะเราก็จะทำง่ายๆเลยนะคะถ้าเป็นการพร้อมกันนะคะเราก็หยิบเลยอะ สมมุติเราหยิบขึ้นมาชิ้นแรกมสค่ะ ก็คืออะไรคะมะขามกับสตรอเบอรี่นะคะอ่ะซึ่งเราก็หยิบได้อีกม A ค่ะม A คืออะไรม A ก็คือ มะขามกับองุ่นถูกไหมคะอ่ะเราก็หยิบอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆคือมะขามสามารถหยิบคู่กับอะไรก็ได้ค่ะ อ่ะโอเคนะคะ อันนี้นะคะอ่ะต่อไปนะคะเราจะจับคู่อื่นบ้างนะคะอ่ะต่อมาค่ะเราเริ่มที่เมื่อกี้เราเริ่มที่มะขามใช่ไหมคะต่อไปเราจะเริ่มที่สตรอเบอรี่ค่ะทีนี้สตรอเบอรี่เนี่ยเวลาเริ่มนะคะบางคนบอกว่าเราจะไปเขียนสมไหมนะคะคำตอบคือเราจะไม่เขียนสมค่ะนักเรียนตรงนี้ไม่เขียนนะคะเพราะว่าสมกับมสมันคืออันเดียวกันงงปะคือเราหยิบพร้อมกัน นะคะเราหยิบพร้อมกันเราไม่ได้เราเราไม่จำเป็นต้องมาหยิบพร้อมกันแล้วเราต้องระบุว่าเฮ้ยมะขามคือเม็ดที่หนึ่งหรือสตรอเบอรี่คือเม็ดที่หนึ่งพอมันหยิบพร้อมกันอ่ะเหตุการณ์สองเหตุการณ์นี้คือเหตุการณ์เดียวกันนะคะ อันนี้นะคะอันนี้เราไม่เอานะคะเพราะว่าสองอันนี้คือเหตุการณ์เดียวกันค่ะ งงไหมถ้าเป็นกรณีหยิบพร้อมกันนะคะอ่ะครูขอเขียน ไว้ก่อน เหตุการณ์เดียวกันนะคะเราไม่นับอะนะคะเพราะมันซ้ำเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงเนี้ยเราก็เลยไม่ไม่เอาสมแล้วนะคะ นะคะเราไม่เอาสมเพราะว่ามันซ้ำกับมสเพราะมันเป็นการพร้อมกันนะคะอ่ะเราก็จะกลับไปที่อะไรคะไปที่ส A ส A มีไหมอ่ะไม่มีเขียนได้ส B มีไหมไม่มีเขียนได้ค่ะส C มีไหมไม่มีเขียนได้ค่ะ แบบนี้นะคะ อ่ะต่อไปเราจะจับ A บ้างนะคะ เราจะหยิบ A ว่าเรา A เนี่ยสามารถหยิบพร้อมกับใครได้บ้าง ซึ่งแน่นอนว่า A ก็สามารถหยิบพร้อมกับมได้ก็คือมะขามถูกไหม แต่ว่า A มมันคือม A มันคืออันเดียวกัน เราก็ไม่ต้องเขียน A สก็คือส A คืออันเดียวกัน เราก็จะไม่เขียนอ่ะแต่ A B ไม่มีใช่ไหมคะ อันนี้เราเขียนได้ A B แล้วก็อีกอันนึงก็คือ A C ไม่มีใช่ไหมคะ เราก็เขียนได้ค่ะอ่ะต่อไปจับคู่ B บ้างนะคะ B ม มีแล้ว B ส มีแล้ว B A ก็คือ A B มีแล้ว ก็ขาดอะไรคะ ขาด B C ค่ะอ่ะเพราะฉะนั้น C จับคู่กับใครได้ไหมคะ C คู่กับม ก็มีแล้วอะ C คู่กับส ก็มีแล้ว C คู่กับ A ก็มีแล้ว C คู่กับ B ก็มีแล้ว เพราะฉะนั้นมันก็เลยมีเพียงเท่านี้ค่ะ ถ้าเป็นกรณีที่หยิบพร้อมกันนะคะ พร้อมกันไม่ไม่สนใจลำดับที่นะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ เอ็น เอส นะคะ ก็เลยได้เท่ากับ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบ เหตุการณ์ด้วยกันค่ะ ค่ะ บางคนอาจจะงงว่า เฮ้ย เราเขียนม ส A B C เราจับแบบเนี้ย เรางงใช่ไหมคะ ขอกลับไปเขียนแผนภาพต้นไม้เหมือนเดิมได้ไหม ได้นะ ก็คือนักเรียนก็เขียนได้เหมือนเดิมนะคะ ว่าอามะขามจับคู่กับอะไรได้บ้าง จับคู่กับสตรอเบอรี่ องุ่น กีวี ลิ้นจี่ อย่างเงี้ยได้อ่ะสตรอเบอรี่จับคู่กับอะไรได้บ้าง สตรอเบอรี่จับคู่มะขามได้ไหมได้ แต่เราจะไม่เขียนเพราะว่าเงื่อนไขคือหยิบพร้อมกันนะคะ หยิบพร้อมกันเนี่ยอะไรขึ้นก่อนก็ได้ มันคืออันเดียวกัน เพราะฉะนั้นครูก็จะไม่เขียนมอ่ะถ้าเขียนก็เขียนได้แหละอ่ะเขียนไปก่อนก็ได้อ่ะเขียนนะคะ มันมีอย่างละชิ้นเนอะเลย อย่างเงี้ยพอเขียนไปปุ๊บนักเรียนต้องมาดูว่าว่ามันซ้ำไหมอย่างเงี้ยซ้ำต้องตัดทิ้งนะคะสมกับมสมันคืออันเดียวกันซ้ำตัดทิ้ง คือพร้อมกันเนี่ยซ้ำไม่ได้นะคะอ่ะต่อไปเมื่อเราได้ เอ็น เอส แล้วนะคะ ต่อไป step ที่สองคือหา E E คือสนใจขนมที่ฮานะหยิบได้ต่างประเภทค่ะ ต่างประเภทก็คือมันมีอะไรบ้าง มันมีลูกอมกับเยลลี่ใช่ไหมคะ อ่ะ มาดู E ค่ะ ต่างประเภทนะคะ อ่ะ ก็จะมีอันไหนบ้าง ก็คืออันนี้ อันนี้ อันนี้ ถูกไหม ก็คือภาษาไทยกับภาษาอังกฤษอะนะคะ อันนี้คือต่างประเภท ถูกปะ ถ้าเป็นภาษาไทยเหมือนกัน แสดงว่าเป็นลูกอมเหมือนกัน เหมือนที่ครูตั้งไว้อะเห็นไหม ลูกอมครูตั้งเป็นภาษาไทย อักษรย่อ แต่พอเป็นเยลลี่ครูจะตั้งเป็นภาษาอังกฤษ มันจะทำให้เราดูง่ายนะคะ ถ้านักเรียนตั้งเป็นภาษาอังกฤษหมดเลยห้ามันก็จะมองยากนิดนึง ก็คือต้องดูโจทย์นะคะ อ่ะ ก็จะเป็นม A ม B ม C ส A ส B ส C นะคะ รวมจำนวนเหตุการณ์ที่เราสนใจจะได้ทั้งหมด หก เหตุการณ์ด้วยกันค่ะ บางคนบอกว่าหนูเขียน A A มได้ไหมได้เนี่ย B มก็ได้นะคะมันคืออันเดียวกันนะที่ย้ำย้ำหลายรอบมากว่าพร้อมกันเนี่ยมันสลับได้นะคะสลับที่ได้แต่มันคืออันเดียวกันนะคะอ่ะสุดท้ายค่ะเราจะหา พี อี ค่ะ พี อี ก็คือความน่าจะเป็นก็คือ เอ็น อี ส่วนด้วย เอ็น เอส ค่ะอ่ะ เอ็น อี ก็คือหกค่ะส่วนด้วย เอ็น เอส ก็คือสิบค่ะทำเป็นอย่างต่ำเอาสองตัดได้สามส่วนห้าค่ะเห็นป่าวว่ามันมันไม่ถึงหนึ่งแสดงว่าเหตุการณ์อาจจะเกิดขึ้นนะคะอาจจะเกิดขึ้นนะคะก็คือเกิดแหละอาจจะเกิดนะคะแต่ไม่ใช่ว่าเกิดแน่นอนหรือไม่มีโอกาสนะคะอ่ะก็เลยตอบอยู่ที่เศษสามส่วนห้าค่ะตัวอย่างถัดมานะคะอันนี้สุ่มหยิบลูกปิงปองสองครั้งครั้งละหนึ่งลูกอันนี้หยิบครั้งละหนึ่งลูกไม่เหมือนเมื่อกี้นะเมื่อกี้หยิบพร้อมใช่ปะอ่ะอันนี้หยิบครั้งละหนึ่งลูกค่ะนะคะอ่ะไฮไลท์ไว้ก่อนนะคะครั้งละหนึ่งลูกนะอ่ะในกล่องมีลูกปิงปองสี่ลูกค่ะมีหมายเลขกำกับเรียบร้อยนะคะอ่ะทีนี้เขาบอกว่าหยิบขึ้นมาค่ะแล้วใส่คืนนะคะครั้งที่แล้วคลิปที่แล้วเราเจอแบบไม่ใส่คืนเนาะหยิบออกมาแล้วก็คือเอาไปข้างนอกเลยอันนี้ใส่คืนค่ะโจทย์ให้หาความน่าจะเป็นค่ะของเหตุการณ์ที่หยิบครั้งที่หนึ่งแล้วได้หมายเลขสามค่ะเหมือนเดิมหาความน่าจะเป็นก็ต้องเริ่มจาก step แรกมีสาม step เนาะ step แรกคือหา S ค่ะอ่ะทีนี้ทำไงถนัดเขียนถนัดทำเป็นตารางหรือถนัดเป็นแผนภาพต้นไม้ก็แล้วแต่นักเรียนนะคะอ่ะอันนี้มีสี่ลูกนะคะในกล่องมีสี่ลูกสุ่มหยิบขึ้นมาครั้งละหนึ่งลูกจำนวนสองครั้งค่ะอ่ะครูก็ตั้งเลยครั้งที่หนึ่งกับครั้งที่สองค่ะอ่ะครั้งที่หนึ่งค่ะนักเรียนมีอยู่สี่ลูกถามว่าในกล่องสี่ลูกเนี้ยเราสามารถหยิบมีโอกาสหยิบลูกไหนได้บ้างนะคะคำตอบก็คือหยิบได้หมดนะคะหยิบได้หมดเลยอ่ะเดี๋ยวขออีกฟากหนึ่งนะคะเขียนไม่พอก็คือหยิบได้หมดเลยค่ะอ่ะสามสี่คือมีโอกาสหยิบทุกลูกถูกปะเราจะเจาะจงหยิบแค่หมายเลขหนึ่งไม่ได้นะคะอ่ะสมมุติกรณีแรกเราหยิบขึ้นมาได้หมายเลขหนึ่งหยิบเสร็จโจทย์บอกว่าให้ใส่คืนใช่ไหมนักเรียนก็ต้องเอาหมายเลขหนึ่งใส่เข้าไปพอหยิบครั้งที่สองนักเรียนถามว่าพอครั้งแรกได้เลขหมายเลขหนึ่งครั้งที่สองเนี่ยมันมีอยู่ในกล่องอีกสี่ลูกเหมือนเดิมแล้วอะเพราะว่าเราใส่คืนเรามีโอกาสหยิบได้อะไรได้บ้างเราก็ต้องหยิบได้หมายเลขหนึ่ง สอง สาม สี่เลยถูกไหมคะหยิบได้ครบเลยนะคะอ่ะอันนี้ก็เหมือนกันถ้าครั้งแรกหยิบได้หมายเลขสองครั้งที่สองก็มีโอกาสหยิบได้หนึ่ง สอง สาม สี่เลยคือลูกไหนก็ได้มีโอกาสหมดค่ะนะคะเพราะว่าเราใส่เลขสองกลับคืนใช่ไหมคะอันนี้ก็เป็นกรณีเดียวกันค่ะนะคะก็จะเห็นได้ว่าโห S เยอะมากนะคะอ่ะทดไว้ข้างๆไม่เป็นไรนะคะ อ่ะแล้วเราก็มานั่งเขียนค่ะวิธีการเขียนนักเรียนก็จับเลยนะคะ ครั้งที่หนึ่งหยิบได้หมายเลขหนึ่งคู่กับหมายเลขหนึ่งเวลาเขียนตัวเลขให้ใส่จุลภาคด้วยนะคะถ้านักเรียนใส่แบบนี้มันจะกลายเป็นสิบเอ็ดนะคะอ่ะให้ใส่แบบนี้อ่ะจับไปเลยเขียนไปเรื่อยๆค่ะ ทุกคู่นะคะอ่ะหนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ค่ะ อ่ะต่อไปสอง หนึ่งนะคะเขียนไปเรื่อยๆค่ะอ่ะอันนี้ครูเขียนครบแล้วนะคะเหตุการณ์ทั้งหมดสิบหกเหตุการณ์ค่ะอันนี้คือการทดลองสุ่มนะคะเพราะว่ามันเป็นการหยิบแล้วใส่คืนเนาะเหตุการณ์ก็เลยเยอะมันไม่เหมือนครั้งที่แล้วคลิปที่แล้วที่เราหยิบแล้วไม่ใส่คืนค่ะนะคะข้างหลังตรงเนี้ยมันก็เลย อ่าน้อยลงถูกปะคือมันจะไม่มีโอกาสหยิบตัวมันเองเพราะว่าเราไม่ใส่คืนนะคะอันนี้ใส่คืนอ่ะต่อมาค่ะเรามาดูเหตุการณ์ที่เราสนใจค่ะ อ่ะเราสนใจอะไรเราสนใจเหตุการณ์ที่ได้ลูกปิงปองหมายลูกแรกครั้งที่หนึ่งได้หมายเลขสามนะคะอ่ะ E ค่ะ หูลูกแรกหมายเลขสามก็แถบนี้ทั้งแถบเลยเนาะ เนี่ยลูกแรกหมายเลขสามค่ะนะคะอ่ะครูก็เขียนเลยนะคะก็จะมีสาม หนึ่ง สาม สอง สาม สามแล้วก็สาม สี่ค่ะ นะคะจำนวน E เหตุการณ์ที่เราสนใจก็เลยตอบสี่ค่ะ อันนี้ง่ายเลยเนาะเพราะว่าเขาต้องการครั้งที่หนึ่งเป็นหมายเลขสามเท่านั้นนะคะอ่ะเพราะฉะนั้นความน่าจะเป็นค่ะ พี อี ก็คือ เอ็น อี ส่วน เอ็น เอส นะคะ เอ็น อี คือสี่ เอ็น เอส คือสิบหกค่ะทำเป็นอย่างต่ำเอาสี่ตัดได้หนึ่งส่วนสี่นั่นเองค่ะก็เลยจบสำหรับข้อที่สองนะคะต่อไปตัวอย่างสุดท้ายค่ะเขาบอกว่าไข่ลูกอมค่ะครั้งละหนึ่งลูกนะคะจากตู้เนี่ยมีลูกอมทั้งหมดสี่สิบลูกค่ะเป็นสีฟ้าค่ะยี่สิบห้าลูกนะคะแดงสิบห้าลูกค่ะโจทย์ให้หาอะไรโจทย์ให้หาความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ต่อไปนี้นะคะเหมือนเดิมหาความน่าจะเป็นก็ต้องหา S ก่อนนะคะแต่ในที่นี้ sample space ของเราเนี่ยเราจะไม่เขียนเพราะเนื่องจากว่านักเรียนดูโจทย์โจทย์ให้เราหยิบครั้งละหนึ่งลูกเองหนึ่งลูกนะคะเราไม่ต้องเขียนค่ะแต่ถ้าโจทย์บอกให้หยิบสองลูกเนี่ยนักเรียนต้องมานั่งไล่แล้วโหฟ้ายี่สิบห้าใช่ป่ะนักเรียนต้องเขียนฟ้า คือนักเรียนต้องมานั่งถ้าเขาโจทย์บอกให้หยิบสองครั้งสองครั้งใช่ไหมนักเรียนก็ต้องมาเขียนครั้งหนึ่งครั้งสอง อ่ะครั้งหนึ่งหยิบได้เท่าไหร่บ้างนักเรียนต้องมาไล่ทั้งหมดสี่สิบรายการอ่ะเพราะครั้งที่หนึ่งในตู้มีลูกอมสี่สิบลูกใช่ปะนักเรียนก็ต้องไล่ไปเลยอ่ะ นะคะไปจนถึงฟ้ายี่สิบห้าแล้วก็ต่อด้วยแดงถึงแดงสิบห้า นะคะซึ่งมันเยอะมากแล้วเราค่อยมาจับคู่ว่าเฮ้ย ครั้งถ้าครั้งแรกหยิบได้ฟ้าหนึ่งครั้งที่สอง มีโอกาสหยิบอะไรนักเรียนก็ต้องมีโอกาสหยิบได้อีกเยอะมากใช่ไหมคะถ้าเป็นสองลูกนะแต่อันนี้โชคดีที่เป็นลูกเดียวค่ะ อ่ะแต่อันนี้เป็นลูกเดียวใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นลูกเดียวคือเท่ากับเราหยิบหนึ่งครั้งอ่ะครั้งที่หนึ่งก็คือจบเลยนะคะอ่ะเรามาเริ่มเลยเราไม่ต้องมานั่งเขียนให้มันงงนะคะอ่ะมาดูข้อหนึ่งนะคะ ข้อหนึ่งค่ะเราจะหาความน่าจะเป็นเลยค่ะ พี อี เท่ากับ เอ็น อี ส่วน เอ็น เอส ค่ะ อ่ะ เหตุการณ์ที่เราสนใจเราสนใจ สีฟ้าใช่ไหมคะเรียนไปดูค่ะสีฟ้ามีโอกาสให้เราหยิบทั้งหมดกี่ลูกยี่สิบห้าลูกใช่ไหมนักเรียนก็ใส่ยี่สิบห้าเลยเพราะเราหยิบหนึ่งในยี่สิบห้าเนี่ยเราต้องหยิบให้ได้อะนะคะส่วนด้วย เอ็น เอส ก็คือ ผลลัพธ์จากทั้งหมดที่เกิดจากการทดลองสุ่มนะคะในตู้เนี่ยมีลูกอมทั้งหมดกี่ลูกอ่ะมีสี่สิบนักเรียนใส่สี่สิบเลยนะคะแสดงว่าเราเรามีโอกาสอ่ายี่สิบห้าในสี่สิบเนี้ยนะคะอ่ะเอาห้าตัดนะคะห้า ห้า ห้า ยี่สิบห้า ห้า แปด สี่สิบค่ะก็คือจบเลยข้อแรกเพราะมันหยิบแค่ครั้งเดียว นะคะครั้งเดียวก็อย่างที่ครูบอกเขียนครั้งเดียวเราไม่ต้องมานั่งแตกเพราะว่ามันไม่มีครั้งที่สอง นะคะอ่ะต่อไปข้อสองค่ะ อ่ะข้อสองนะคะเหมือนกันต้องการหยิบสีแดงสีแดงมีเท่าไหร่สิบห้าลูก นะคะจากในตู้มีทั้งหมดสี่สิบลูกนะคะเราอยากหยิบสีแดงเนี่ยนะคะแต่สีแดงมีแค่สิบห้าลูกเนาะอ่ะทำเป็นอย่างต่ำค่ะเอาห้าหารก็ได้เศษสามส่วนแปดค่ะก็จบเลยนะคะทีนี้ถ้าครูถามว่าระหว่างสีแดงกับสีน้ำฟ้าเนี่ยนักเรียนมีโอกาสหยิบสีไหนได้มากกว่ากันคำตอบก็คือ อ่านักเรียนมีโอกาสหยิบได้สีฟ้ามากกว่าถูกปะเพราะว่าในสี่สิบลูกเนี่ยมีสีฟ้ามากกว่าสีแดงนะคะนักเรียนก็มีโอกาสมากกว่านะคะถ้าไม่เชื่อนักเรียนลองกดเครื่องคิดเลขดูก็ได้ค่ะว่าค่าเนี่ยมันเข้าใกล้หนึ่งมากกว่าเวลาเราเช็คว่าอันไหนเรามีโอกาสมากกว่าเนี่ยมันต้องเข้าใกล้หนึ่งมากกว่านะคะอย่างห้าหารแปดเนี่ยมันจะได้ประมาณ อันนี้นะจะได้ศูนย์ ได้ ศูนย์จุดหกสองห้า นะคะส่วนสามส่วนแปดเนี่ยเศษสามส่วนแปดเนี่ยจะได้ ศูนย์จุดสามเจ็ดห้า จะเห็นได้ว่าค่านี้มันเข้าใกล้หนึ่งมากกว่าแสดงว่ามันมีโอกาส มากกว่านะคะถ้าไปหยิบจริงๆคือสีฟ้ามีโอกาสมากกว่านะคะแต่ก็ใช่ว่าสีแดงจะไม่มีโอกาสนะ ก็มีบ้างแต่ว่ามีโอกาสน้อยกว่าแค่นั้นเองนะคะนี่ง่ายๆนะคะเพราะว่าหยิบแค่ลูกเดียว อ่ะต่อไปการบ้านมีสามข้อค่ะเหมือนตัวอย่างเลยแค่เปลี่ยนโจทย์นิดหน่อยนะคะอย่างอันแรกค่ะสุ่มหยิบบัตรสองใบค่ะนะคะอันนี้หยิบพร้อมกันนะคะไฮไลท์นะ พร้อมกันแสดงว่าเหตุการณ์ที่ซ้ำซากเนี่ยเราจะนับเป็นแค่หนึ่งเหตุการณ์นะคะเพราะหยิบพร้อมกันพร้อมกันคือไม่สนใจลำดับจะเหมือนตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ แล้วก็เหตุการณ์เป็นตัวเลข เพราะฉะนั้นเป็นตัวเลขอย่าลืมเขียน นะคะ เป็นจุลภาคคั่นด้วยอ่ะต่อไปข้อสองค่ะ หยิบลูกบอลสองลูก อันนี้หยิบแล้วใส่คืนก็จะเหมือน ตัวอย่างที่สองถูกไหม นะคะอ่ะใส่คืนนะคะ อันนี้มีทั้งหมดห้าลูก เวลาเขียนมันมีน้ำเงินสองลูกนักเรียนก็ต้องเขียนยังไงคะ อ่ะก็ต้องเขียนน้ำเงินหนึ่งกับน้ำเงินสองถูกไหม เวลาหยิบเขาหยิบทีละลูกก็ต้องครั้งที่หนึ่งเหมือนกัน นะคะ ครั้งที่หนึ่งมีโอกาสหยิบได้กี่ลูก มีโอกาสหยิบได้ทั้งห้าลูกเลยค่ะ นะคะ แบบนี้ แล้วนักเรียนก็ค่อยมาตีครั้งที่สอง ว่าครั้งที่สองนักเรียนมีโอกาสหยิบได้กี่ลูกนะคะ อ่ะส่วนข้อสุดท้ายก็จะคล้ายๆตัวอย่างที่สามค่ะ เพราะเขาบอกว่าในห้องหนึ่งมีนักเรียนสี่สิบคน เป็นผู้หญิงสิบแปดคน นะคะ ซึ่งในสี่สิบคนนี้มีนักเรียนสายตาสั้นอยู่สิบคนนะคะ เขาสุ่มเรียกมาแค่หนึ่งคน เห็นปะเหมือนเมื่อกี้เลย เมื่อกี้ครูก็หยิบมาแค่หนึ่งลูก เพราะฉะนั้นอันนี้ไม่ต้องมานั่งคิดเยอะ หาความน่าจะเป็นได้เลยนะคะ